สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน ส่วนน้อง ATM พันไม้ก็จะพาทุกคนมาดูบุตรเสน่ห์จันทร์ดำด่างกันนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำด่างเนาะ เราก็จะว่าจะเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะ วันนี้ก็ลุยสวนเต็มที่เนาะ เปลี่ยนวัสดุปลูกให้โชคเก้าชั้นหลายกระถางอยู่ค่ะ เพราะว่าเต็มแล้วเนาะ เราก็เลยว่าจะเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนดินให้เสน่ห์จันทร์ดำกอนี้นะจ๊ะ จะบอกว่าไม้ด่างน่ะกว่าจะเลี้ยงได้สวยแต่ละต้นนี่แม่ง <laughs> เขาโคตรยากเลยค่ะ ดูสิเห็นไหมหลุดเขียวก็เยอะเนาะฝั่งนู้นน่ะหลุดเขียวหมดเลยค่ะ แต่เราก็จะได้ต้นด่างๆมาอีกมาอยู่ประมาณไหนดูสิมีกี่หน่อเนาะหนึ่งต้น ต้นนี้ก็ด่างนะคะสองต้นสามต้น เดี๋ยวก่อนนะคะสามต้นน่าจะประมาณสามต้นค่ะนอกนั้นก็จะอีกซีกหนึ่งก็จะดำนะจ๊ะแล้วก็มีต้นนี้ค่ะ ที่ว่าหน่อนี้เนาะที่จะมีด่างหน่อยนึงแต่นอกนั้นก็เป็นเขียวเนี่ยเป็นดำไม่ใช่เขียวหรอกค่ะ เป็นดำดำสนิทไปเลยเนาะแม่น้อง ATM ว่าจะตั้งแม่นะจ๊ะตัวต้นนี้เนาะว่าจะเลี้ยงดูฟอร์มใหญ่ๆเนาะชอบ เพราะว่าเราก็ได้มาตอนราคาหลักร้อยเนาะไม่ได้ต้นทุนไม่ได้แพงมากค่ะ เพราะว่าได้มาช่วงที่ว่าพาราไม้ก็จับต้องได้นะคะ ช่วงนี้ใครชอบตัวไหนก็น่าสะสมนะคะ เพราะว่าไม้พาราเบาๆค่ะ แม่น้อง ATM ก็แอบมองจันดำตะหนีจันดำด่างมานานเนาะเขาสวยอะค่ะ ดูสิเนี่ยเห็นไหมมีฮาร์ปเป็นไม้ใบที่สวยค่ะ เนี่ยเลี้ยงเอาไว้ดูเนาะสวยๆสักต้น ปีหนึ่งก็เปลี่ยนดิน up size กระถางให้ครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะจับไปเปลี่ยนดินเนาะแล้วก็จะหน่อไหนที่ยังไม่ด่างก็จะจับแยกค่ะ จะแยกแล้วก็จะเอาหน่อด่างเนาะตั้งแม่ค่ะ นี่ก็จะเหมือนจะเป็นฟูมินแล้วเนาะเนี่ยดูสิทุกคนสวยออกส้มๆเนาะบางใบก็ออกเป็นชมพูแบบนี้ค่ะ พอได้อายุสักหน่อยเขาก็จะออกเป็นส้ม ส้มฟูมินแล้วก็เป็นลายใบที่แบบสวย อันนี้ก็จะเป็นใบที่แก่แล้วนะคะ ใบที่แก่แล้วเขาก็จะออกเป็นเหมือนฟูมินเนาะลายลายสวยค่ะ ไม้ด่างเนี่ยใครเลี้ยงก็หลงเนาะเข้ามาแล้วออกยากจากวงการไม้ด่างนะ ใครชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะคะ เพราะช่วงนี้ไม้พาราเบามากแม่น้อง ATM ก็ชอบตัวไหนแม่น้อง ATM ก็จะสะสม ปีละ2ต้น3ต้นค่ะ แล้วเราก็ปีหนึ่งเราก็จะดูแลครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะดูแลเปลี่ยน เปลี่ยนกระถางให้เปลี่ยนดินเปลี่ยนวัสดุปลูกเนาะเราก็จะซื้อมะพร้าวสับซื้อดินถุงแล้วก็เก็บใบก้ามปูมาหมักๆเอาไว้แล้วเราก็ไว้เปลี่ยนวัสดุปลูกให้กับต้นไม้ที่เรารักกันนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่น้อง ATM ก็จะเปลี่ยนค่ะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นดินโป่งๆก็จะเน้น มะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวนะจ๊ะผสมเพอร์ไลท์แล้วก็ดินถุงแล้วก็ใบก้ามปูค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็เปลี่ยนเน้นโป่งไว้นะคะเพราะว่าไม้เขาจะชอบ ต้น จะชอบดินที่แบบว่าระบายน้ำได้ดีค่ะไม่ชอบดินที่แน่นเนาะเราก็จะเน้นโป่งโล่งสบายไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนกันค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมคลิปของสวนน้อง ATM พันไม้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ